การดำเนินงานด้านอนุศาสนาจารย์ หน่วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ด้านการอบรมศีลธรรมวัฒนธรรมทหาร จัดกิจกรรมอบรมศีลธรรมวัฒนธรรมทหารเป็นประจำทุกเดือน เพื่อปฏิบัติตามระเบียบกรมยุทธศึกษาทหารบก และเป็นการพัฒนาจิตใจของกำลังพลให้อยู่ในครรลองคลองธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ โดยอนุศาสนาจารย์และพระสงฆ์เป็นผู้บรรยายธรรมอบรม จัดกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ตามแบบธรรมเนียมทหาร และบรรยายธรรมหน้าแถวที่รวมพลทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันพระของสัปดาห์ จัดพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะสำหรับทหารใหม่ตามระเบียบของกองทัพบก พร้อมทั้งอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับครูทหารใหม่และทหารใหม่ทุกผลัด เพื่อให้ผ่อนคลายความเครียดและเกิดความอดทนบากบั่นในการรับใช้ชาติ ปลูกฝังความรักสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ทหารใหม่ได้มีที่พึ่งทางใจ และเกิดขวัญกำลังใจที่ดี ประกอบพิธีทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาภายในค่าย เพื่อให้กำลังพลและครอบครัวได้ตระหนักถึงการทำบุญและเป็นพุทธศาสนิกชนต้นแบบของกองทัพบก การจัดที่บูชาประจำกองร้อย จัดที่บูชาประจำกองร้อยให้ถูกต้องตามคำสั่งกองทัพบกที่ 2/2557 เพื่อให้กำลังพลภายในหน่วยได้มีที่ไหว้พระสวดมนต์ และมีเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจในการปฏิบัติหน้าที่ การไหว้พระสวดมนต์ของทหารกองประจำการ จัดอบรมความหมายและความสำคัญของที่บูชาประจำหน่วย เพื่อให้ทหารกองประจำการมีความเข้าใจ และเกิดความเคารพศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งจัดอบรมการไหว้พระสวดมนต์ตามแบบธรรมเนียมทหาร เพื่อให้ทหารกองประจำการนำไปปฏิบัติได้ถูกต้อง จัดให้ทหารกองประจำการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนตามรปจ. เพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจ และเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง การปฏิบัติงานของอนุศาสนาจารย์ของหน่วย จัดกำลังพลให้เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมในพิธีสำคัญเกี่ยวกับพุทธศาสนา รวมทั้งการไหว้พระสวดมนต์ประจำวัน ภายในหน่วยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ หน่วยได้จัดพิธีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น การจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ และจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ด้วยการบริจาคโลหิตเป็นประจำทุกเดือน ตลอดจนการจัดกำลังพลจิตอาสาทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะและพื้นที่ภายในค่าย รวมถึงกิจกรรมสำคัญอื่นๆ เพื่อให้กำลังพลและครอบครัวได้ตระหนักถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การส่งเสริมการอุปสมบทและการปฏิบัติธรรมของกำลังพล จัดกำลังพลเข้าร่วมอุปสมบท เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณี สิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ในห้วงวันที่ 10 ถึง 25 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ วัดหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมตามโครงการสงบกายสบายจิตด้วยเสียงธรรม ด้วยการเชิญชวนกำลังพลภายในค่ายไหว้พระสวดมนต์และเจริญจิตภาวนาทุกวันพระ เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลและครอบครัวได้เข้าหาธรรมะพัฒนาจิตใจ นำทหารใหม่ผลัดที่ 2/65 สวดมนต์ปฏิบัติธรรม เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณี สิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร การพัฒนาคุณธรรมตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิต จัดกิจกรรมตามโครงการทำผิด เห็นธรรม กลับใจ เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาจิตใจกำลังพลให้มีสภาพที่ดีและเข้มแข็ง ปราศจากอบายมุข และตอบสนองนโยบายของกองทัพบก กองร้อยน่าอยู่ กองพันเข้มแข็ง จัดกิจกรรมทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยนำทอดถวาย ณ วัดในพื้นที่รอบค่าย ทั้งนี้ยังได้ร่วมบริจาคปัจจัยเป็นการกุศลกับหน่วยงานต่างๆ ที่จัดกิจกรรมทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการปลูกฝังและพัฒนาคุณธรรม ตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิต จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และจัดกิจกรรมตักบาตรหน้าบ้านทุกวันอังคารของสัปดาห์ เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลและครอบครัวได้มีจิตใจอันเป็นกุศลในการทำบุญให้ทาน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต จัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้าวันจันทร์ เพื่อให้กำลังพลได้ตระหนักในความสำคัญของชาติและธงชาติไทย จากการดำเนินงานด้านกิจการอนุศาสนาจารย์ที่ผ่านมา กำลังพลและครอบครัวได้ให้ความสำคัญกับกิจการอนุศาสนาจารย์กองทัพบกเป็นอย่างดี และพร้อมที่จะส่งเสริมพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ภายใต้นโยบายที่ว่า นำกำลังพลเข้าหาธรรมะ นำธรรมะพัฒนากำลังพล กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ขอจบบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับ